รถรถเป็นคนๆเลยเหรอคะ
อิสลาม
ของพ่อของแม่ของลูกอย่างเงี้ยเหรอคะรถตู้อะใช่ไหม
อิสลาม
บางคันก็มา
ไม่หมายถึงว่าเนี่ยรถของคุณลูกปัดของพ่อของแม่คนละคันคันๆนี้ใช่ไหม
อู้เราถึง
แล้ววันนี้คุณลูกปัดอยู่ไหมคะโชว์เขาโชว์ไหม
อุ้ย
อยากดูให้เขาดู
ไอ้บุญคุ้มคุ้มแนน
อู้วัวมันกินหญ้าแล้ว
เดี๋ยวเราต้องไปเอากาแฟเนาะ
วัวหรือควาย
หรือว่าเขาไปส่งต้องไปส่งตรงจุดจุดที่มา
น่าจะ
เขาจะประกาศเนี่ย
ไม่หมายถึงว่าช้างจะไปส่งตรงร้านกาแฟหรือตรงจุดที่มา
ตรงจุดที่มา
โอเค
แม่จ๋าอันนี้ควาย
ควายเผือก
ควายมันกินหญ้าอยู่อันนั้นแพะ
เฮ้ยเฮ้ยได้ของกินด้วยเฮ้ย
แบะแบะ
ได้อะไรกินด้วยข้าวกินด้วย
โอ้ยกินอย่างอร่อยเลยนะแบะไม่สนใจใครเช่น แม่หนูอยากหนูอยากไปดูโชว์อะตอนนี้เริ่มหิวแล้ว
โอ้ยแม่ไม่ไหวแล้วตอนนี้แม่ร้อน
เออ
จะเรียกว่าร้อนหรือจะหนาว
คุณปู่นำหน้าไปแล้วตอนนี้
นะ ATV อ๋อ
ATV ก็มี
เฮ้ย แต่นี่เป็นเหมือนโชว์เหมือนเอาไว้ถ่ายรูป
ช้างก็มี
ไม่มันมีขี่ด้วย มีป้ายอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้มีโชว์นี่หว่านะเนาะเนี่ยเนี่ยมันมีโชว์เนี่ย
แล้วก็ถึง จบแล้ว
ใช่เราดูได้นะโชว์เพราะเราเสียตังค์แล้วใช่ปะหรือคนอื่นก็ดูได้
ถ้ายังไม่มีสติ๊กเกอร์ก็ซื้อ
อ้าวแล้วสติกเกอร์ไปไหนวะ
แม่หนูก็ไม่ได้
เฮ้ยสติกเกอร์เราอะ
หนูยังไม่ได้สติกเกอร์
เกอร์เราหายไปไหนวะ
หนูก็ไม่ได้สติกเกอร์ทำไงดี